สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเต้ยนะคะก็มาร่วมงานแต่งนะคะของน้องมิวกับน้องจอมนะคะซึ่งเป็นลูกของผอ.สุรกิจนะคะแล้ววันนี้ เต้ยก็ได้มีโอกาสมา แวะชมนะคะวิวของโรงแรม ลากูน่านะคะซึ่งตั้งอยู่ที่ ตรงนี้ค่ะห้าแยกกอยอนะคะวันนี้ก็เป็นงานของ น้องมิวกับน้องจอมนะคะก็ จัดที่โรงแรมลากูน่านะคะก็ ลากูน่าแอนด์สปานะคะเดี๋ยวจะพาทุกท่านนะคะได้ชมวิว บรรยากาศรอบๆของโรงแรมแห่งนี้นะคะแล้วก็ เผื่อใครนะคะอยากจะจัดอยากจะมี moment ดีๆนะก็ลองมาชมได้นะคะที่นี่แล้วก็แวะมาดื่มอาหารและเครื่องดื่มที่นี่ได้เลยเนาะ นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศ นะคะ ที่พาให้ทุกท่านได้ชมนะคะตอนนี้เสร็จภารกิจแล้วค่ะในพิธีเนี่ยก็ งานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสเนี่ยก็เสร็จสิ้นไปแล้วเนาะทีเนี้ยก็ได้มีโอกาสได้มาแวะถ่ายรูปชมวิวตรงนี้นะคะ สวยงามนะคะจะมาทานอาหารบุฟเฟ่ที่นี่ก็ได้นะคะหรือว่าจะมา Coffee Drink ก็มีนะคะที่นี่หรือจะพักผ่อนที่นี่ก็ได้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวยังไงก็จะทิ้ง location ไว้ด้านล่างนะคะ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เราจะ เริ่มนับจาก 5 4 3 2 3 คนยกมือหน่อยครับ ขอตบมือหน่อย ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ถ้าโสดพร้อมแล้วบ่าวสาวพร้อมไหมครับ บ่าวสาวพร้อม บ่าวสาวหันไปมองสาวโสดนิดนึง หันไปมองตบมือต้อนรับยิ้มหน่อยโบกมือให้หน่อย ขอปรบมือให้กับสาวโสดหน่อย สงสัยวันนี้ผมผิดนะครับ ถ้าสาวโสดพร้อมแล้วบ่าวสาวพร้อมแล้วนะครับ เราจะนับเริ่มจาก 5 3 2 1 โยนครับผม นับ 3 นับ 2 นับ 1 โยน วู้ ยินดีด้วย